ดูครับ กิน เอ้ย อยู่ดีๆ มันก็เหี่ยว เหี่ยวแล้วก็ไม่รู้ไปจับดู โอ้โห ดูปลวก นี่ ศัตรูตัวร้ายเลยครับ ศัตรูตัวร้ายเลยครับ หักหมดเลยนะครับ นี่ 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 ตรงกลางมันเป็นโพรงหมดเลย เนี่ย เนี่ย ปลวกเจาะ ดู โอ้ ดูครับ